วันนี้ก็อยู่กับ TopFilmTrips อีกเช่นเคยนะคะ เราเริ่มออกเดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการไปที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไปขึ้นเขาชมหมอกที่เขากระโจม ไปดูกันค่ะว่าเราจะทุลักทุเลกันขนาดไหน และวิวบนเขาจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย Let's go จุดแรกก่อนขึ้นเราจะเห็นป้ายจุดกลับใจก่อนเลย ต้องบอกเลยค่ะว่าเราต้องพกความกล้ามาด้วย เพราะทางข้างหน้าอาจจะเจอหลายเหตุการณ์ เราก็มาถึงจุดที่สองนะคะ คือศาลเจ้าพ่อเขาคอด ที่ผู้คนให้ความศรัทธาในการขอพร โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย บรรยากาศโดยรอบเป็นจุดที่เติมกำลังใจและจุดพัก ก่อนลงมือพิชิตเส้นทางขึ้นเขาต่อไป จุดนี้ก็จะเป็นลานหินที่โคตรจะหินเลยค่ะ รถเราขนสัมภาระมาด้วย และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ใช่ค่ะ รถเราหน้าลอย
เจ็บไหม เดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน ไม่เจ็บใช่ไหม
เนินเดียวกันเลย
เฮ้ยรถมันหนักหลังเลยแล้วหน้ามันลอยเลยเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ผมก็หน้าลอย
ขอบคุณครับ
เบรกไว้หน่อย
เอ้ยมันคาเกียร์อยู่ครับเนี่ย ขอบคุณครับ
ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเธอเดินนะ
ไล่ไปเรื่อยก่อนแล้วให้เดินขึ้นไปก่อน เพราะว่ามันท้ายมันหนักแล้วท้ายมันหนักแล้วกระแทกเนินมันลอย
ใช่เมื่อกี้ก็หน้าลอย
ใช่ ผมก็ลอยผมมีคนซ้อนไง
ผมครับ ไม่ไม่ไม่เจ็บครับ ของครับพี่ของครับ ไปครับ ไม่ไม่เจ็บครับของครับไม่เจ็บครับ มันหน้ามันลอยเฉยครับมันหนัก ไม่เป็นไรครับ
จุดนี้คือสะพานรักดาวเรือง ไฮไลท์ก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ มอไซค์ขับบนสะพานได้ ส่วนรถยนต์ต้องลุยน้ำค่ะ มอไซค์ก็สามารถลุยน้ำได้เช่นกันค่ะ แต่แนะนำว่าให้เช็คระดับน้ำก่อนทุกครั้งนะคะ บางเส้นทางเราอาจจะไปไม่ถึงจุดหมายถ้าไปคนเดียว พวกเราได้ช่วยเพื่อนร่วมทางเข็นรถที่ติดขึ้นเขา ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
เธอ
น้ำใจเล็กๆบนทางคือความทรงจำที่ยิ่งใหญ่เสมอ
เธอ เธอจะมาจับรถไว้หน่อย เดี๋ยวเขาไปช่วยเดี๋ยวไอพี่คันไหนก่อน ลงร่องนี้เลยพี่
ขึ้นลงนี้ก่อน หนึ่งสอง โอเคจบ ไป ไปเลยไปเลย
ขอขี่คนเดียว ขึ้นเลยมันติดเนินค่อยจอดจะได้ไม่เหนื่อย
ก่อนที่เราจะถึงจุดหมาย เขากระโจมก็ได้ต้อนรับเราอีกรอบ รอบนี้รถทับขายกไม่ไหว เพราะรถหนักมาก เลยขอความช่วยเหลือจากพี่ๆที่ขับรถตามมา
เธอลุกได้ไหม ได้ไหม มันทับขาเขา ไม่ได้มันทับขาต้องยกรถ ทับขา โอเคครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ มันทับขาเลย ผมครับ
ขอถ่ายก่อน หลังจากที่ทุลักทุเลกันมาพักใหญ่ ก็มาถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์ในค่ำคืนนี้ บรรยากาศโดยรอบหมอกฟุ้ง ลมแรง และมีฝนตกปรอยๆลงมาตลอดเวลา การกางเต็นท์ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้มุมทำอาหารและมุมพักผ่อนชิลๆ ต้องปาด อันนี้ปาดหมดแล้ว <laughs> จริงอันนี้ แก่ไหม
ข้าวเย็นวันนี้ค่ะ บรรยากาศฟินมาก ลมพัดโชยเลยอะตอนเนี้ย
คืนนี้นอนฟังเสียงลม เสียงธรรมชาติ ฟีลดีสุดไปเลยค่ะ
เซฮอยขณะนี้เวลา เจ็ดโมงสิบนาที เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่ก็เพิ่งตื่นค่ะ ไป อืม อุ้ย เดี๋ยวดูรอบๆนะ ที่นี่เขากระโจมค่ะ ตอนนี้ฟ้าปิดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
ไปดูหน้าลานกันก่อนดีกว่า เพื่อนๆที่ตามมาทีหลังน่าจะใกล้ถึงกันแล้ว
เซฮาย โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
หนาวไหม
หนาว
เมื่อกี้ดูเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบนาที
แล้วเป็นอะไรไม่ ไม่ใส่เสื้อเลยใส่กางเกงขายาวเนี่ย
โคตรชิลอ่ะ
อยู่บนคนละโลก
โคตรชิลอะครับ ปักสัน
กำลังหลับหลับอยู่เต็นท์ก็ตึงตึงอยู่
ดูบรรยากาศข้างนอกครับ
เหมือนวันนั้นผ่าน ปีที่แล้วที่ผมมากางแบบนี้เลย
โอ้วันนั้น
ว่าพี่ท็อปถ่ายพี่ท็อปถ่ายไปข้างล่าง
หนึ่งกระโดดนะกระโดดนะได้ป่ะ หลังไหนหลัง
กระโดดน้องล่วงไปนู่น วิ่งตามไม่ทันเลย
ไม่กู้เลยเว้ย
ไป เอาเท่าที่ได้ หนึ่งสองกระโดด
ขออีกรอบได้ทีนึง
ได้ได้
โดดไปโดดไป
อ้าว ใครบอกหนึ่งสอง
เอาไป หนึ่ง หนึ่งสอง
พี่ถ่ายวิดีโอไปก่อนเลย
และแล้วแฟนเราก็ได้หลอกเพื่อนให้ไปชายแดนเนิน หนึ่งหนึ่งหกสอง ด้วยกัน
ซ้ายซ้ายขึ้นแล้วก็ซ้าย
ไม่เห็นวิวเลยฟ้าปิดมาก หมอกเต็ม การพาตัวเราไปเที่ยวคือการจ่ายเงินซื้อของสะสมที่ล้ำค่าที่เรียกว่าความทรงจำ ช่วงเช้าที่ลานฮอเขากระโจม อากาศสดชื่นมาก ทำให้ฟิล์มเพลิดเพลินกับการเดินชมบรรยากาศของที่นี่ ส่วนคนที่ไปเนิน หนึ่งหนึ่งหกสอง เป็นไงกันบ้างนะ
เดี๋ยวรอแจ้งก่อน <laughs> โอ้โห กดเลื่อนค่ะ วู้อย่างเลื่อนเลย โอ้โห พี่อันเป็นไรพี่ เป็นไรพี่เป็นไร เฮ้ยหน้าดินเปิดแล้ว ตามร่องเลยช่างหน้าดินเปิดแล้วมันจะได้ไม่เลื่อน ดีดคัดเลย เออ ไปไป โอ้โหปืนกล โคตรมันอะ เฮ้ยได้อยู่เนี่ย เออสบายแล้วไป เข้าโหมดทำลายตัวเอง
ค่ะเอาแดงมะนาวโซดาค่ะ
แดงมะนาวโซดาค่ะ
นี่คือร้านค้าบนเขากระโจมนะคะ บอกเลยว่าข้าวไข่เจียวที่นี่อร่อยมาก
แดงมะนาวโซดากับวิว แบบนี้ วินเฟอร์ วินเฟอร์ ดูทางนะครับ ทางที่จะไปเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปให้พี่ชายกันค่ะ
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ
พี่ชายกำลังจะเก็บเต็นท์แล้วนะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ดูค่ะ พี่ชายที่เลิศ
ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ
เธอเรามีของมาให้ เห็นไหม
ทำไมของมันเยอะกว่าตอนมาวะ
<laughs>